หวยจะออก ซื้อสลากผ่านเราได้สลากแท้สลากจริงจากกองสลากถูกกฎหมาย 100%ราคา 80 บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม สแกน QR Code หรือ Line ID @aglotto80
ชาวสุรินทร์เหลืออดค่ะนัดรวมพลทวงคืนตาควาย 7 พฤศจิกายนนี้ วงในเผยลับเขมรดิ้นหนักค่ะขี่รถวนเฝ้าดูด่านไทยวันละ3รอบค่ะ ชาวสุรินทร์เหลืออดค่ะประกาศนัดรวมพลแสดงจุดยืนทวงคืนปราสาทตาควาย 7 พฤศจิกายนนี้ค่ะวงในเผยลับเขมรดิ้นค่ะขี่รถวนเฝ้าดูด่านไทยวันละ3รอบค่ะ จากกรณีของปราสาทตาควายค่ะที่ยังคงถูกยึดโดยกัมพูชาแล้วก็ประเทศไทยก็ยังไม่สามารถยึดคืนพื้นที่ส่วนนั้นได้เต็ม 100% ค่ะซึ่งทหารไทยยังคงปฏิบัติการในพื้นที่แต่กองทัพก็ยอมรับว่าปราสาทตาควายยังอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้เต็มที่ค่ะโดยมีรายงานจากข่าวในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมและก็ต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะบอกว่าปราสาทตาควายยังไม่สามารถควบคุมได้เต็มที่ซึ่งกองทัพภาคที่2ยืนยันว่ากำลังพลทหารนะของทั้งสองฝ่ายควบคุมพื้นที่คนละด้านโดยห่างกันประมาณ50เมตรค่ะซึ่งกองทัพไทยยังคงยืนยันว่าปราสาทตาควายยังเป็นของไทยและจะต้องยึดคืนมาให้ได้ค่ะซึ่งประเด็นของปราสาทตาควายค่ะก็ทำให้ประชาชนต่างทำใจยอมรับไม่ได้ค่ะที่จะต้องสูญเสียปราสาทตาควายที่สำคัญของไทยไปให้เขมรค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะทางเพจขุนช้างสุรินทร์ค่ะได้โพสต์ข้อความถึงพื้นที่ปราสาทตาควายค่ะระบุว่าเขมรไม่ยอมคืนตาควายนะไทยจะเก็บทุ่นในพื้นที่ปราสาทตาควายเขมรนิ่งไม่ยอมตอบกลับคาดว่ากลัวทหารไทยกลับเข้าไปยึดปราสาทตาควายคืนค่ะนั่นไงล่ะรีบเหลือเกินไปลงนามสันติภาพไทยเขมรเสนอไป4ข้อเขมรตอบตกลงแต่ไม่ทำตามไทยจะเข้ากู้ทุ่นเองในรอบๆตัวปราสาทเขมรก็นิ่งไม่ยอมนะทหารไทยเสียใจอย่างมากทหารทุกนายทุ่มเทเข้ายึดปราสาทตาควายจนสูญเสียและได้รับบาดเจ็บจำนวนมากแต่นักการเมืองไม่ได้สนใจเดินหน้าเจรจาสงบศึกและลงนามสันติภาพรู้ไหมทหารไทยเสียใจขนาดไหนลองไปถามหน่วยรบทุกนายที่เข้ายึดปราสาทตาควายจะได้อยู่แล้วแต่นักการเมืองไปตกลงหยุดยิงซะก่อนค่ะและล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะทางเพจอ้อภัยรัฐคนกรุงเทพเหลาค่ะได้โพสต์ข้อความนัดรวมตัวชาวสุรินทร์และก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะให้แสดงจุดยืนทวงคืนปราสาทตาควายค่ะโดยระบุข้อความว่างานแสดงจุดยืนทวงคืนปราสาทตาควาย 7 พฤศจิกายนโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยางานเริ่มบ่ายโมงจนถึง 3 ทุ่มใส่เสื้อดำเพื่อไว้อาลัยแก่พระพันปีหลวงมีการรำถวายแก่พระองค์ท่านมี4วงดนตรีสร้างสีสันตามความเหมาะสมปิดท้ายด้วยวงบิ๊กสุรินทร์ค่ะฝากแชร์ข่าวต่อๆกันนะครับพร้อมกับโพสต์เชิญชวนชาวสองล้อด้วยนะบอกว่าวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้เรานัดรวมพลชาวสองล้อสุรินทร์แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงแสดงพลังสัญลักษณ์ทวงคืนปราสาทตาควายณโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาอำเภอกาบเชิงค่ะมีคอนเสิร์ตวงบิ๊กสุรินทร์ให้ชมฟรีไม่คืนไม่เปิดด่านค่ะ ในขณะที่ทางเพจชุมชนคนสุรินทร์ค่ะก็ได้โพสต์ถึงสถานการณ์ที่ด่านชายแดนสั้นๆค่ะบอกว่าอย่างมีความหวังค่ะล่าสุดกัมพูเชียคแมเดลี่ค่ะซึ่งเป็นสำนักข่าวในสังกัดของฮุนมานาลูกสาวฮุนเซนนะคะมาถ่ายบรรยากาศหน้าด่านผ่านแดนโอเสเมตค่ะตรงข้ามด่านผ่านแดนถาวรช่องจอมของไทยแต่เช้าเลยนะเหมือนมาสังเกตการว่าเมื่อไหร่ทางไทยจะเปิดด่านสักทีไหนๆก็ไปทำข้อตกลงกันแล้วนะทั้งนี้ค่ะยังได้โพสต์ข้อความระบุอีกด้วยนะบอกว่าคแมการละครปากก็พูดปิดด่านปิดไปเลยร้อยปีพันปีคแมไม่เดือดร้อนหรอกแต่ก็ขี่รถมาดูที่ด่านวันละ3รอบว่าเมื่อไหร่ด่านจะเปิดเพราะเสียเงินค่าขึ้นเครื่องบินหลายหมื่นแล้วค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
หวยจะออก ซื้อสลากผ่านเราได้สลากแท้สลากจริงจากกองสลากถูกกฎหมาย 100%ราคา 80 บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม สแกน QR Code หรือ Line ID @aglotto80